บำรุง REVO ต่อครับ หลังจากกลับมาจากมองโกปักกิ่ง ผิงเหยาซีอานจางเจียเจี้ย ยี่สิบเอ็ด วัน คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเรียบร้อย ก่อนเดินทางเรียกว่าเซตศูนย์เลยนะ เซตศูนย์เลย คลิปก่อนหน้านั้นเปลี่ยนที่ หกพัน โลด้วย แต่ว่าการเดินทางไปมองโกครั้งนี้มันไปกลับประมาณหมื่นโลนะครับหมื่นโล ก็เลยเซตศูนย์กลับมาที่ตอนนี้ถึงบ้านวันอาทิตย์ วันนี้วันพฤหัส กลับมา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าระยะทางถึง หนึ่งหมื่น กิโลแล้ว ระยะทางที่ไปมาเนี่ย จากเชียงใหม่ไปกลับก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลพอดิบพอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องแล้วคุยไป เร็วจริงๆ พี่ปูมาพอดีนะครับผมอ่า แจ๊ดนอกสวัสดีครับพี่ปูอ่านะมาถึงก็เหมือนเดิมเดี๋ยวแกจะเปิดฝากระโปรงนะ <laughs> อันนี้ อยู่ที่ ดับเบิลยู พี Oil Plus จังหวัดเชียงใหม่ครับ อืม ไปเอาปลาเกนมาด้วยเอาปลาเกนใครมาครับ
เปลี่ยนอ่างเกียร์ครับ
อ๋อ
เปิดโตโยต้ามา
อ๋อของใครเนี่ยฮะลูกค้า
ของอัลติสของลูกค้า
เอาติด อ๋อจะเปิดอ่างเปิดอ่างเกียร์นะครับผมอ่ะ
ครับ ครับ อ่างเปลี่ยนกอง
อ่าโอเค พี่ปูไปธุระมานะครับ คันนี้เท้าความเลย วิ่งมา กลับจากมองโกก็บวกไปหนึ่งหมื่นโลอ่ะพูดได้ง่ายมองโกปักกิ่ง ผิงเหยาซีอานจางเจียเจี้ยคุนหมิงสิบสองปันนา ออกจากบ้านเชียงใหม่ไปกลับเช็คไมล์ได้ เก้าพันแปดร้อย เอ้ย เก้า เก้าพัน เก้าพันแปดร้อย กว่ากิโลเหลืออีกสองร้อยโลประมาณนี้ตอนนี้ก็หมื่นโลพอดีนะครับเป๊ะ มาจัดการนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเตรียมรถไป ประเทศเวียดนามครับ อ่ะก่อนที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับคุยกันอารัมภบทก็คลิปยาวๆ คลิปจีนครั้งนี้ใช้ Bridgestone Alenza นะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นยาง Highway Terrain เดี๋ยว วันนี้จะใช้ น้ำมันเครื่อง อะไรเดี๋ยวคุยกับพี่ปูกันครับ อ่ะกระบวนการแรกนะครับ ฝัดชิ่งนะครับฝัดทุกรอบดีไหมยังไงอ่ะทำทำไป
ดีครับ ดีอยู่แล้วครับ
ทำไปเดินไปทำไป บางคนบอกฝัดมากๆเดี๋ยวถลอกอ่ะ มีไหมฝัดแล้วถลอกอ่ะเหล็กมันถลอก ไม่ได้เหรอ
ก็ถ้าน้ำยามันมีคุณภาพมันไม่ถลอกหรอกครับ
อ่าโอเคอันนี้ของ Liqui Moly น้ำมันเครื่องก็ Liqui Moly ผมก็คุยเหมือนเดิมซ้ำๆเป็นหนังฉายซ้ำนะครับฉายซ้ำฉายซ้ำมาสองแสน หกหมื่นหกพันกิโลแล้วครับ อ่าใส่เข้าไป นี่นะใสๆนะครับ ใส่พวกนี้ก็ล้างคราบตะกันคราบนู่นคราบนี่คราบเหนียวที่อยู่ในห้องเครื่อง Liqui Moly นะครับน้ำมันเครื่องก็ Liqui Moly สตาร์ทสิบนาทีอันนี้พิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ทำลายความหนืดของน้ำมันเครื่องนะครับ ในเวลาสิบนาทีไม่ได้ทำลายความหนืดน้ำมันเครื่องตอนนี้เบอร์สามสิบ
ก็ เคยมีคนพลาดครับ
นะ
ใส่แล้วก็ฝัดไปสามสิบนาที
อ่า
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
เลอโอ้โหเจ้าสะอาดมากเอาสิบนาทีเขาก็เพียงพอแล้ว
ไม่งั้น เขาเผลอครับ
อ๋อครับ
เขาเผลอ
เขาเผลอนี้ ร้านหรือเปล่าหรือช่างหรือเปล่า ฮะอู่ไหน
ไม่บอกดีกว่า
อ่าไม่บอกดีกว่าครับครับครับเดี๋ยวโดนกระตืบ อันนี้ก็จะทำการนะครับ สตาร์ทเครื่อง ทิ้งไว้ สิบนาทีจับเวลาเอาเป๊ะดีกว่านะครับตอนนี้นาฬิกาจับเวลาก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ใช้ของ Liqui Moly นะ อ่าเนี่ย Flushing นะ Engine Flush Plus ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวช่างก็จับเวลา สิบนาที อ่าเนี่ยมาตรฐานอันนี้ก็ไม่ทำลายความหนืดของน้ำมันเครื่องเดิมนะครับตอนนี้ก็ไปทำปฏิกิริยา กับคราบเขม่า คราบตะกันอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ดับเครื่องเรียบร้อยนะครับเพราะว่าครบสิบนาทีเรียบร้อยอ่ะดับเครื่อง เดี๋ยวช่างอ่างก็จะจัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกครับ มาถึงจากมองโกก็สดๆร้อนๆเลยครับยังไม่ได้ล้างช่วงล่างเลยครับ อ่าขาวๆโพลนๆ อ่า อ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการตรวจสอบนะครับ ต้องเปิดกันแคร้งก่อน เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ อ่าเชิญเลยช่างทำเลยนะครับ เหมือนเดิมคือ ดูมุดและดูผมคิดว่าคนที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะพอใจที่จะนั่งดู ข้างๆตรงนี้นะครับถ้าเข้าศูนย์เนี่ยข้อเสียของศูนย์คือเราเราไม่เห็น นะครับอันนี้ผมก็ขออนุญาตมุดมุดมาดูนะครับเดี๋ยวก็มีการย้ำน็อตตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เราก็ได้ดูช่วงล่างอันนี้รอยจระบีนะครับ เวลาล้างอัดฉีดรถเนี่ยนะครับอย่าให้โดนลูกนี้นะครับอย่าให้น้ำเข้า นะครับอย่าให้น้ำเข้า น้ำมันเครื่องเดิม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนกรองไปพร้อมกับน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าราคากรองก็ไม่ได้สูง หนึ่งหมื่นกิโลก็เปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับอย่าไปลากกรองเลยครับกรอง สองร้อย สามร้อย บาท เพราะว่าถ้ากรองน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าคุณ มันตันขึ้นมามันจะมีบายพาสนะ มันจะไม่เข้ากรองเลย มันจะบายพาสไปใช้งานเลยนะครับ ไอ้ตรงบายพาสเนี่ยแหละครับมันทำให้เศษวัสดุต่างๆไปด้วย พี่ปูเราพูดถึงเรื่องกรองนะครับอันนี้กรองน้ำมันเครื่อง
ครับ
นะครับกรองน้ำมันเครื่องอ่ะหลักการยังไงครับน้ำมันเครื่องเข้าตรงไหนครับ
คือคือน้ำมันเครื่องเข้าทางรูเล็กๆนะเข้ารอบๆเนี่ยเข้ารอบๆครับอันนี้จะเป็นรูสำหรับให้ให้ให้ที่ว่าผ่านการกรองแล้วไหลกลับออกมา
อ่าน้ำมันเครื่องเข้านี้ อันนี้เอาน็อตขันเข้าไป ปุ๊บ ครับ
ไหลเข้าไปหาเครื่องยนต์เครื่องยนต์
อ่า สรุปน้ำมันเครื่องเข้ารูนี้เข้ารูนี้เข้ารูนี้ไปผ่านฟิลเตอร์
ครับ ครับ
แล้วเข้าไปในตัวเครื่อง
ครับ
ผ่านรูนี้
ครับ
นะครับถ้ากรองมันตันกรองน้ำมันเครื่องมันตันพูดง่ายๆน้ำมันเครื่องผ่านฟิลเตอร์ไม่ได้ละ
ครับ
มันตัน ถ้ามันตันแล้ว มันผ่านระบบไม่ได้เครื่องก็น็อก
ครับ น็อกถูกต้อง
น้ำมันเครื่องไม่ไม่บ่น
ครับ
กรองส่วนใหญ่จะมีคำว่าเรียกว่าอะไร
บายพาส
บายพาสคืออะไรครับพี่ปู
บายพาสก็คือน้ำมันเครื่องเนี่ยหลังจากผ่านกรองไม่ได้เนื่องจากไม่ได้เคยเปลี่ยนหรือสิ่งสกปรกเข้าไปอุดแน่นมากนะ
อ่าอุดแน่น
มันก็จะไหลกลับเข้ามาโดยที่ว่ามีสปริง ของแท้ส่วนใหญ่จะมีสปริงนะสำหรับกดเพื่อให้เปิดวาล์วบายพาสขึ้นมา
อืม ครับ
เปิดวาล์ว
ก็กลายเป็นกรองน้ำมันเครื่องไม่ผ่านฟิลเตอร์กรอง
ถูกต้อง
เพราะว่าถ้ากรองฟิลเตอร์ตันแล้วไม่ได้อันนี้ความเสียหายจะหนักกว่า
หนักกว่า
เครื่องยนต์จะจะมีสิทธิ์น็อกพังได้
ใช่ครับ ครับ
มันเลยเอาน้ำมันเครื่องที่ไม่ผ่านกรองบายพาสไปเลย
ครับ
เข้าเครื่อง
เข้าเครื่อง
ก็อย่างน้อยยังมีน้ำมันเครื่องไปหล่อเลี้ยง
ใช่ครับ มันจะสกปรกก็ช่างมันแต่ว่ากองนี้มันก็ดูจนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่า อ่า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 เพราะฉะนั้นกรองน้ำมันเครื่องเราต้องเปลี่ยนส่วนใหญ่พี่ปูแนะนำเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็ทุกรอบของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ
ก็คือหนึ่งหมื่นโล
ครับ มันไม่ได้แพงมากอ่ะ
หนึ่งหมื่นโล อ่าอ่าบางยี่ห้อเนี่ยเขาติดที่ศูนย์เลยนะสองหมื่นโล
ครับ ครับ
ซึ่งราคาก็ไม่แพงทำไมเขาต้องประหยัดอย่างนั้นนะพี่ปูว่า
คือ มันแล้วแต่ค่ายนะผมคิดว่าเพราะว่ามันจะมีแผนอันหนึ่งที่ว่าทำว่าเปรียบเทียบกับค่ายอื่นว่าต้องอะไรบ้างอะไรบ้างค่าใช้จ่ายตอน
อืมอืมอืม อ่า อ่าอ่าเขาจะ พูดง่ายเขาจะคุยว่าเขาประหยัดกว่า
ต่อครั้ง อ่าใช่
ประหยัดกว่าคราวนี้ก็ซวยเราสิซวยซวยซวยเจ้าของรถสิ
ครับ ฮะ ก็อันนั้นก็ต้องแล้วแต่
<laughs> มันประหยัดนิดเดียวเองอะอันเนี้ยใช่ไหมมันราคา
<laughs> ครับสองร้อยกว่าบาท
เออประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเปลี่ยน
ครับ
นะครับเปลี่ยนไปพร้อมกันอันนี้ของแท้ของศูนย์โตโยต้ามันมีของบอสพี่ปูก็เป็นตัวแทนของบอสมีบายพาสเหมือนกันไหม
ครับ มีครับบอยก็
อ๋อของบอสก็มีบายพาสเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคอันนี้นะครับเราคุยในเรื่อง กรองนะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ ระหว่างรอน้ำมันเครื่องหยดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่ะพี่ปูครับ น้ำมันเครื่องก็มีคนถามตลอดคำถามง่ายๆ บก.วิ่งมา สองแสนหกหมื่นหกพัน กิโลเกือบ สองแสนเจ็ดหมื่น
ครับ
ทำไมไม่ขยับไปเบอร์สี่สิบสักที
คือ
วงการเขาก็บอกต้องขยับไปเบอร์สี่สิบได้แล้ว
คือคืออันนี้มันก็แล้วแต่แล้วแต่ดีกว่านะ
ครับ
ด้วยความเชื่อ
ครับ
นะครับ คือผมไม่รู้อะแต่สำหรับผมก็คือว่าถ้าน้ำมันเครื่องไม่ได้หายไม่ได้พร่องนะ
อ่า อ่าไม่หายของบก.ไม่หายไม่พร่อง
ควันไม่ได้ไหล มันก็สามารถใส่เบอร์เดิมได้
อ่า อ่าไอกระทุ้งก็ไม่มี
ครับ ครับ
ขับมาพันโลดึงก้านชักก็ไม่มีไอกระทุ้ง
ส่วนใหญ่ที่ว่าบางคันผมเห็นว่าบางคันเนี่ย ไม่แสนโล ก็เปลี่ยนเบอร์น้ำมันเครื่องก็มีนะครับเนื่องจากน้ำมันเครื่องเขาหายแต่เขาก็ต้องดูเหตุผลนี้ด้วยว่าเอ้ยที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเพราะอะไรเพราะบางคันบรรทุกหนัก
อืม อ่า อืม
ระยะการเปลี่ยนเนี่ยคุณตามรอบไหม
ครับ
นะแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยคุณเปลี่ยนยังไง
อืม
น้ำมันเครื่องที่ใช้ใช้อะไรใช้ยังไง
อืม ครับ
ใช่ไหมมันมันคือมันมันเป็นหลายสาเหตุพูดไปก็เดี๋ยวก็
หมายถึงว่าเกรดของยี่ห้อน้ำมันเครื่องก็มีผล
ใช่ครับ
มีผล
ครับ
บางยี่ห้อใส่ไปก็อาจจะ หาย
ครับ
หายนี่คือระเหยหรือว่าอะไร
คือคือ ใช่มันก็อาจจะเรียกว่าเป็นการระเหิดในห้องเผาไหม้
อ่า อ่า
เนื่องจากที่ว่าไม่มีสารที่ว่าทนความร้อนได้
อ่า
ใช่ไหม
อ่าครับ
additive ต่างๆที่ใส่เข้าไปอีกมันก็มีส่วน
ครับ อืม
นะมันมันก็หลายหลายหลายอย่างที่ว่าจะต้องมาวิเคราะห์กัน
ครับ
ครับ
อ่าอย่างของบกนี่ หนึ่งพี่ปูก็ยังยืนยัน ห้า ดับเบิลยู สามสิบ
ครับ
พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องขยับไปเบอร์สี่สิบให้ให้ยุ่งยากเลย
ครับ
นะฮะหนึ่งเครื่องก็ยังไม่หลวมกำลังก็ยังดีอยู่
อ่า ครับ
ความร้อน revo ประมาณแปดสิบสาม
ก็ปกติ
นะฮะอ่า
นะ ไม่ได้ร้อนจนเกินไปหรืออะไร
นะฮะ ครับผมครับครับแล้วคน
ครับเพราะว่า ข้อมูลพื้นฐานของตัวน้ำมันตัวนี้นะของ Liqui Moly เนี่ยจุด flash point หรือจุดเดือดของเขาก็ถือว่าก็ค่อนข้างที่ว่าจะสูงถึงสองร้อยสามสิบสององศา
อืมอืม
นะซึ่งว่า
ครับ
บางรุ่นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าจุด flash point เขาเท่าไหร่ใช่ไหมอาจจะต่ำกว่าไม่ถึงสองร้อยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อ่า ครับ อ่าอ่า
นะมันก็เป็นสาเหตุที่ให้น้ำมันเครื่องเกิดการระเหิดออกไปหายออกไป
อ่า ครับผมครับอ่ะโอเคนะครับยืนยันว่าบกยังใช้
ครับ
อ่าเบอร์สามสิบอยู่นะครับอ่าทบทวนนะครับนี่ winter นะครับ
ครับ
สู้อุณหภูมิติดลบได้ถึงประมาณถ้าเบอร์ห้านี้ประมาณเท่าไหร่
ลบสามสิบสามห้า
ลบสามสิบ สามสิบห้านะครับอันนี้คือสู้
ครับ ความร้อน
ความความร้อนความหนืด
ครับ ความหนืด
นะครับยังคงสามสิบที่อุณหภูมิเท่าไหร่สองร้อย
ยังคง สองร้อยสามสิบสอง
อ่า
ครับ
โอเคนะครับ ก็ยังคงใช้เบอร์เดิมนะครับท่านใดที่ถามมานะ revo บกสองแสนหกหมื่นหกพันกิโลครับ อ่ะต่อมาช่างอังก็จะใส่ตัวนี้นะครับ เซราเทคนะครับเป็นสารเคลือบนะครับ เคลือบเหล็กในห้องเครื่องนะครับพวก หั่นตัดเฉือนลดแรงเสียดทานตัวนี้นะครับนี่ฮะเซราเทคจริงๆสเปคมันทุก ห้าหมื่น กิโลนะครับ สามร้อย มิลลิลิตร แต่เราสามารถที่จะเล่นได้ทุกรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้ถ้างบประมาณไม่มีปัญหา นะครับเพราะว่าสารตัวนี้ก็จะทนมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ห้าหมื่น โลนะครับก็ เปลี่ยน หนึ่งครั้งแต่ผมนี่ใช้ทุกรอบ ตอนนี้กำลังเติมน้ำมัน Liqui Moly นะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เข้าไปครับ อ่าอ่าโอเค จะจะเทก็ไม่เรียกก่อนเลยดูจะหมดแล้วนี่ <laughs> อ่าเป็นประมาณสีนี้นะครับ เอ่อ
ขอโทษครับลืมตัว
อ่า โอเคจะได้จะได้
ลืมตัวแต่ไม่ลืมใจนะครับ
อ่าจะได้รู้ว่าใส่จริงนะครับ อ่าตอนนี้ช่างงานก็ทำการสตาร์ทเพื่อจะวัดระดับนะครับ มาที่นี่นี้ระดับจะเป๊ะ นะครับหมื่นโลนี้ผมก็ยังระดับยังเป๊ะอยู่นะครับ อ่าส่องกบส่องเขียด มีคราบอะไรย้อยเฟอะหรือเปล่าส่วนใหญ่ผมก็ทำเองเรื่องคราบย้อยคราบเฟอะนี่ไม่มีครับ อ่ะเท่ากับครั้งนี้นะครับผมใช้ flushing หนึ่งกระป๋องนะครับ Ceratec หนึ่งกระป๋องนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องสองแกลลอนนะครับก็เหลือหน่อยหนึ่งนะครับนี่นี้ไม่ใช่อ่านี้ยังเหลือหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนล้างหัวฉีดเพิ่งใส่เข้าไป ยังมีระยะอยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าโลยังยังไม่ล้างนะครับอ่ะโอเคครับผม งานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องดูแลเลยนะครับ เอาไปว่าทุกหมื่นกิโลเนี่ยควรจะเปลี่ยนแล้วอย่าลืมนะครับว่า ชั่วโมงการทำงานลงรถยนต์เนี่ยนะครับมันก็มีผลนะครับ รถติดไฟแดง บ่อยๆ หมื่นโลไม่ใช่หมื่นโลนะครับลูกสูบทำงานทุกอย่างกลไกของเครื่องยนต์ทำงานหมด บางคนบอกว่าหมื่นห้าตามสเปคถ้าเงินไม่ใช่ปัญหานะครับ ส่วนใหญ่นะครับอู่นอกเขาจะแนะนำกันเลยครับอย่าไปลากถึงหมื่นห้า ศูนย์บริการอาจจะคุยไว้ว่าหมื่นห้าเปลี่ยนทีเขาอาจจะคุยในแนวประหยัดแต่ถ้าคุณดูแลเองได้หมื่นโลเปลี่ยน แนะนำเลยครับพอแล้วครับหมื่นโล โอ้โหแสงหลัง อ่ะเหมือนเดิมครับทำเสร็จก็ เดี๋ยวถอยหลังกันถอยหลังนี้ต้องหยุดคุยนิดนึง กล้องมองหลังของ REVO นี้ถือว่าใช้ได้เป๊ะ นะครับ สองแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะครับบันทึกไว้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ยังคงใช้ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ รถคันนี้ผม ทำทีไรไม่ว่าทำอะไรผมต้องคุยตลอดพังไม่ได้ นะครับเสียไม่ได้ บางคนแซวผมว่าโหเปลี่ยนจากอะไรอะไรเครื่องบิน เอฟ สิบหก เลย นะครับเปลี่ยนเหมือนเครื่องบินเลยก็จริงนะครับคุณลองคิดดูนะเครื่องบินเนี่ย เครื่องบินที่บินอยู่บนอากาศนะครับ ถ้าบินบินอยู่แล้วอะไหล่มันหมดอายุเสียค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนตรงไหนแล้วครับมันบินอยู่บนอากาศแล้วมันเสีย นะครับแล้วมันเสียเครื่องก็คงตกนะครับ รถยนต์เพียงแต่ว่ามันไม่อยู่บนอากาศบางคนก็บอกเสียแล้วก็เปลี่ยนใช่ครับเสียแล้วค่อยเปลี่ยนถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยเสียตรงนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้เสียตรงนี้ก็จอดตรงนี้ เสียบนดอยก็จอดบนดอยนะครับเสียในหน้าเทศกาลก็ซวยไปช่างหยุดร้านอะไรหยุดนะครับลูกเมียก็ทริปก็ล่มนะ ก็ประมาณนั้นอย่างของผมเสียในต่างประเทศ ได้ไหม ก็เสียได้ครับแต่ถ้าเราป้องกันและตัดวงจรที่มันจะเสียออกก่อนเนี่ยนะครับ ชิงเปลี่ยนอะไหล่ตามระยะและดูแลนะครับอย่างน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานเลยนะครับที่จะต้อง ดูแล พอเปลี่ยนเสร็จเนี่ยเครื่องก็จะนุ่ม คือมันรู้เลยอ่ะ ส่วนตัวนะครับแม้น้ำมันเครื่องจะบอกว่า หนึ่งหมื่น โล หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล ในต่างประเทศ Liqui Moly ใช้ได้ถึง สองหมื่น กิโล ผมเชื่อว่าตั้งแต่วันแรกที่ใช้มันจะลดลงเรื่อยๆถดถอยลงไปเรื่อยๆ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 เสื่อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆและอยู่ในค่าที่ยังรับได้ นะครับไม่เป็นอันตรายกับเครื่องยนต์ แต่ถ้างบประมาณท่าน ไม่ใช่ปัญหาท่านสามารถที่จะเปลี่ยน หนึ่งหมื่น โลเปลี่ยนครั้งหนึ่งได้นะครับ หนึ่งหมื่น โลเปลี่ยนครั้งหนึ่งได้ โตโยต้าเป็นรถยนต์ที่ไม่จุกจิกนะครับเคี้ยวน้ำมันเครื่องแล้วไม่จุกจิกยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ที่ผมใช้ Liqui Moly นี่ก็เพราะว่า ใช้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับคุณลองคิดดูนะครับถ้าคุณใช้ Ford เทคโนโลยี Ford นี่มันซับซ้อนมากเครื่องยนต์ก็ร้อนมาก นะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ใช้เทอร์โบสองลูก ใช้เทอร์โบสองลูก ถ้าเอา โอ บี ดี ทู วัดดูเนี่ยความร้อนน้ำมันเครื่องเนี่ยสูง นะครับของ Ford น้ำมันเครื่องสูง น้ำก็สูงน้ำมันเกียร์ก็สูงโอ้โห เพราะฉะนั้นผมว่า Ford นี่ยิ่งต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก หนึ่งหมื่น กิโลเลยเป๊ะเลยนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลนี้ถ้าอยู่ในกรุงเทพนี้ก็อาจจะ เป็นเป็นหมื่นนิดๆนะเพราะช่วงรถติดไฟแดงอย่างจอดอยู่อย่างเงี้ย ลูกสูบก็ทำงงทำงานอยู่นะ เวลาผมยูเทิร์นงี้นะผมจะได้จังหวะยูเทิร์นผมจะกระพริบไฟนิดนึง อ่าว่าเอ้ยกูมาแน่นะเว้ยกูมาแน่ขอกูหน่อยอะไรประมาณเนี้ยพูดแบบไม่สุภาพอะนะประมาณนี้ แล้วเวลาตั้งลำตรงเนี่ยต้องดูรถผมมี blind spot นะ คุยเยอะมาก อ่าแสงข้างนี้นวลนวลตาขึ้น วันนี้เอเวอเรสต์มันยังอยู่ที่ สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรวิ่งรวมๆวิ่งรวมๆ อันนี้จับมาจากเชียงรายมาเชียงใหม่ คันนี้พังไม่ได้ถ้าพังนี่ดังทั่วแผ่นดินเลยนะคนรอกระทืบเพียบ นะสมน้ำหน้าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เป็นไรพวกนี้ ไอ้พวก ไร้สาระ ผมก็ต้องผ่านๆไป นะครับ เอฟ ซี ที่ดีก็คือ เอฟ ซี ที่ตามผมและรู้ว่าผมบำรุงรถนะครับรู้ว่ารถของผมนี่บำรุงเพื่ออะไรนะ บางคนคุย หนึ่งจุดเก้า เงี้ยผมไม่ไม่แนะนำให้ไปต่างประเทศก็ผมไม่แนะนำนะครับ นะครับรถมันระยะยาวมันไม่ไหวนะครับก็คนมีเคยร่วมทริปกับผมมาแล้ว หนึ่งจุดเก้า เนี่ยสองคันนะคันหนึ่งก็ไปหลวงพระบางมาแล้ว remap แล้วด้วยเขาบอก ต่อให้ remap มาเขายังบ่นว่าเหนื่อยเลยนะครับมันเขารู้แล้ว ส่วนอีกคันหนึ่งก็นั่นแหละ เวลามันขึ้นเขาทริปมันยาวอย่างผมเพิ่งจบมาเนี่ยนะครับทริปมองโกเนี่ยนะ หมื่นกิโล มันเกินสมรรถนะรถยนต์ไปหน่อยมันเหมาะกับการขับในเมืองทั่วๆไปผมคุยคุยไปคนก็ไม่ค่อยชอบหน้าผมหรอกผมก็ถือว่า ไร้สาระพวกนี้นะครับก็ผมก็แนะนำปากตรงๆแล้วว่า รถเดินทางพวกนี้นะครับเอาซีซีเยอะๆนะครับ ถ้าเป็นอีซูก็ซื้อประมาณเครื่อง สามพัน ไปเลยนะครับเอาตัวท็อปอ่ะถ้าเป็น REVO สองจุดสี่ ก็ไปได้แต่ไหนๆคุณจะซื้อแล้วคุณก็เอาเป็น สองจุดแปด ไปเลยนะครับประมาณนี้นะ แต่อีซูอย่าง สองจุดสอง ก็ไปได้ไหมก็ไปได้นะครับแต่ก็ถ้าคุณเลือกคุณก็เลือกรถตัวท็อปอ่ะ นะครับง่ายที่สุด อย่างรถไฟฟ้าไปจีนได้ไหม ถ้าถามผมผมบอกก็คงไม่เหมาะสมนะครับไปก็ไปได้นะแต่เสียเวลาต้องไปหาที่ชงที่ชาร์จ ทุกอย่างจะไปเที่ยวไปเที่ยวไอ้คันนี้ก็ต้องวิทยุมาบก.จะมีที่ชาร์จอีกไหมเราต้องวางแผนที่ชงที่ชาร์จไปได้แต่อย่าไปร่วมทริปกับรถน้ำมันรถน้ำมันเขาหงุดหงิด นะรถไม่มีกำลังไปร่วมทริปได้ไหม ก็ได้แต่รถที่มีกำลังเขาจะหงุดหงิดเพราะว่ามองแล้วโอ้โหคันนี้มองจากกระจกปุ๊บโอ้โหนี่หายหาย ขึ้นเขาก็ไม่ไหวแล้ว สับเกียร์สองสับเกียร์หนึ่งนี่แย่แล้วนะครับถ้าสับสองสับหนึ่งนี่ถือว่าแย่เลยนะครับขึ้นเขารถใหม่ๆอันนี้นะเต็มที่ก็สาม สามสี่สามสี่สามสี่ขึ้นเขาอย่างทริปนี้ที่ผมผ่านมาผมก็สามสี่ นะครับเข้าโค้งก็สี่ ขึ้นเขาก็สามสามสี่ประมาณนี้ ช่วงที่ใช้รอบดึงเนี่ยเวลาเข้าโค้งแรงๆก็ต้องมีการดึงเกียร์สี่ เกียร์สี่ก็ร้อยยี่สิบ สามก็มีบ้างแต่น้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ดึงเกียร์สี่ห้าสี่ห้ากับสี่สี่ไปห้ารอบเครื่องก็อาจจะมี สามพัน รอบประมาณนี้เข้าโค้งก็ต้องตึงๆหน่อยรอบสูงนิดนึงเสร็จเรียบร้อยก็ shift shift เปลี่ยนเกียร์ shift เปลี่ยนเกียร์ ผมได้ทั้ง paddle shift นะครับแล้วก็ sequential ได้หมด บางคนบอกเมื่อไหร่บออจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนแน่ครับใจเย็นๆครับรถยนต์นี้นะครับต่อให้เปลี่ยนใหม่นะ ต่อให้เปลี่ยนใหม่ สมมุติว่าผมซื้อคันหนึ่งแล้ววิ่งมาสองปีผ่านไปแสนโลนะผมก็ต้องเปลี่ยนอะไรอะไรที่มันเกี่ยวกับแสนโลก็ต้องเปลี่ยนอะไรนะเฮ้ยรถปีเดียวเองรถสองปีเองเปลี่ยนอะไรเหรอ ดูตามใหม่ครับดูตามใหม่ นะดูตามใหม่ รถสี่ปีหม้อน้ำ ผมก็เปลี่ยนแหละครับถ้าสองแสนโลนะถ้าสองแสนโลผมก็ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำเฮ้ยรถรถสี่ปีเปลี่ยนหม้อน้ำแล้วเหรอดูใหม่ครับดูใหม่ นะครับต่อให้รถใหม่ ถ้าคุณวิ่งปีละแสนโลคุณก็ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับไม่ใช่ว่าโหรถแค่ปีเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ ผมดูแลรถดูแลตามระยะนะครับดูแลตามระยะ เอาเป็นว่าคันนี้ เสียในต่างประเทศไม่ได้ หน้าแตก เป็นภาระของคาราวานภาระที่เกิดจากผู้นำคาราวานมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้มันต้องปิดช่องว่างก่อน ส่วนรถคันใหม่มีแน่นะครับเดี๋ยวก็รอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นคันไหนผมก็ไม่ใช่สาวกยี่ห้อนะ อะไรถ้ามันโอเคนะลดราคามาได้อย่าลืมนะครับบางคนก็เชียร์ผมไม่ใช้ Ford ผมก็ติงว่า Ford เนี่ยถ้าผมเอามาบรรทุกหนักๆ สองจุดศูนย์ เนี่ยมันก็หนักเกินไปสำหรับเครื่อง มันหนักเกินไป สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ถ้าซื้อมาขับเบาๆได้อยู่ นะ อ่ะโอเคคุยคลิปไว้แค่นี้ครับ